ไปครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Boy Fishing Thailand ตอนนี้กำลังทำเหยื่อเพื่อจะตกหน้าดินครับ เรายังไม่ดูคลิปก่อนดูได้จากช่องเราครับ ช่อง Boy Fishing Thailand ดูได้ตอนที่แล้วดูครับคนคนนู้นก็กำลังทำอะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้เราก็ขอประขอผสมเหยื่อก่อนครับ ขอประกอบอะไรให้เรียบร้อยครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเจอกันแต่เดี๋ยวครับ ตอนที่เราโยน
ครับ
จะท้าย
ครับวันนี้ก็เอ้ยตอนนี้ก็มีคนมาครบแล้วครับนี่ครับ มาครบแล้ว
หน้าคนปวดขี้ก็อยู่ครับ
นี่ครับ
คนปวดขี้ครับ เห็นไหมมันไม่ครบแล้ว
นะครับ อืมพวกนี้ชอบว่าเขาครับ เพราะว่าเขาเป็นคน อ่า เป็นคนชอบเล่นเยอะครับ
นี่นะ
พอดีเขาบอกว่าเป็นคนที่นั่นครับ
เล่นเกย์
ใช่แล้วครับ
<laughs>
เป็น
ตะกล้องใครอยากตะกล้องพอจะปลา
ชอบเขาชอบกินคนอื่นครับ ตอนนี้ก็เรามาชม วิดีทัศน์เอ้ย
ตะกล้องนี่
วิดีทัศน์จากตรงนี้ครับ นี่ครับ ลองตั้งก่อนนะครับ sorry ด้วยนะครับทุกคนที่ไม่ได้มองเห็นเยอะ
Kata dah lah.
แม่นี่
เรือไทย
Saya jauh.
นี่ครับตอนนี้ก็ ก็กำลังปั้นเหยื่อนะครับ
ปั้น
กำลังปั่นเหยื่อครับ
ฝัน
ตอนนี้ก็ตาตากล้องยิงแล้วโยไม่ใช่ยิงครับ อ่าจะปลาจะปลาแล้วครับ
ไม่มีรูครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ผมไปเอาแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับตากล้องกำลังรอ อ๋อนี่ครับ ตอนนี้ตากล้องก็จะโยนแล้วครับนี่ครับ นี่ครับจะโยน
มันงองี้เลยครับ
นี่ครับงอนี่ครับ แต่ระวังเขาด้านหลังด้วยนะครับ ตากล้อง ปบอ่า ตรงเราเป๊ะเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับตั้งตรงนะครับ ไม่เป็นไร เราจะได้ไปเยอะ เอารีบปิดทำไมครับ เปิดก่อนครับ จะได้เหยื่อไอ้นั่นลงลึกหน่อยครับ นะครับ อ่าตอนนี้ก็เวลาไอ้เกือบแล้ว ตอนนี้ก็เวลาสองโมงตรงครับ ตอนนี้ครับ พอดีเมื่อเช้าอากาศร้อนเกินไปนั่งครับ
ครับ
ปลาแรดครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นแล้วครับเมื่อกี้
นี่ครับ
เห็นไหมครับปลาแรด ปลาแรดปลาแรด
เตออยู่
ไป
จริงเหรอครับ
โอ้ย
จริงเหรอจริงเหรอ
เออ semua.
ไม่รู้เหมือนกันครับ
Eh, eh hari kita jawab tak muka dia dulu kau ya.
เอ้ยเอาจุ๊บจุ๊บอันนี้
ถ้า
เสียดายทำไมไม่ถ่ายวะเมื่อวานเอ้ยเมื่อก่อน
เออ
เออเสียดาย
เออ เนาะ
อันนี้ไอ้จุ๊บจุ๊บอันนี้
จะได้ตกแต่ง
เดี๋ยวเจอกันตอนที่
มาแล้วเดี๋ยว
พรุ่งนี้ปลาเสร็จครับ
ตอนใช่ครับ
ไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวเจอกันตอนที่มีเหตุการณ์แปลกๆครับ
สี่ห้าเมตร
ตอนนี้ก็เป็นคนปวดปวด
apa hamil
ห้าไปได้
ปวดปวดขี้ครับ ของเมื่อวานครับ
ทำให้
ความคิด อี พี แรกของเราครับ ตอนนี้มันก็กำลัง ใส่อันนี้อยู่ครับ ใส่ตะกร้ออยู่ครับ
แต่ตะกร้อสิ่งไหน
ใช่ไหมครับคุณอิสระ
แต่เป็นอันนี้
ตอนนี้ก็นอนสบายเลย
ก็ยังโอ้เป็นกระเทยนะครับนี่
เขาทำท่าเอ็ก
โอ้โหก็เทยเหรอ
นี่คนนี้นี่
นี่ครับ
<laughs>
เหมือนน่าจะเป็นทักสู้ทั้งคู่
ครับ
ทั้งกระเทยทั้งผีโอ้
โอ้ย
ไอ
ได้ยินไหมครับทุกคน
ครับได้ยินหมดเลย ไอของที่เราใช้วันนี้ก็ไม่ได้ใช้ของเยอะครับแค่มีขาตั้งกับไม้ครับ
อะไรครับ
ถ้า ถ้ามีใครแนะนำจะเหยื่ออะไรแปลกๆโปรดคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ
ที่ดี
ครับ
เพราะว่าผมจะลองด้วย นี่ มีเหยื่อนี่ใครใช้สนใจจะซื้อก็ได้นะครับ
โจ๊กเกอร์ของเราครับ
จากอิสระชาแนล
<laughs> นี่ครับของคนนี้ครับเขาขายเนี่ยเนี่ยคนนี้เลย
อิสระชาแนล
ดีกว่าอาเบคิเมะนะครับ
เขาขายอ่ะ
โอ้ยตีเหรอ
ตลอดนะครับ
เฮ้ยคนข้างหลังไม่ทันอะไรก็ดื่มน้ำไปแล้วครับ
อืม
เพิ่งมาเองไม่ถึงสองนาทีก็ดื่มแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้าประหยัดน้ำหน่อยครับ
หาคนด้วยครับ
ประหยัดน้ำหน่อยครับ
Jaga magang แบบนี้dah cari. Tapi belok dia.
ตึงได้หนึ่ง
นี่ครับก็จะโยนแล้วนะครับ เมื่อวานเสียดายมากเลย
นี่คือจานยุทธ โอ้
<laughs> ตอนนี้ถ้าคุณอยู่ไกลแค่ไหนแค่คุณพูดดังๆเราก็ได้ยินเสียงแล้ว
ครับผมพูดแบบนี้เลยไหมครับ วู้
เมื่อกี้คุณพูดว่า red red อะไรครับ
วู้ ครับและและสุดหล่อครับ
Sorry อะไรครับ
และสุดหล่อครับใช่ไหมครับ
จริงเหรอครับ
และผมขอ sorry นะครับ
พอผ่านเลย
มอมา
นี่ครับโอ้ อันนี้ก็ไม่ครบครับ อู อาร์ อู อาร์ ครับนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนที่ปลาดึงครับไม่ก็
ลาเด็ก
ไม่ก็ได้เสียงกระดิ่งครับไม่ก็เหตุการณ์คนเราต่อยกัน
นั่นได้ยินแล้วนะครับ นั่นได้ยินแล้วนะครับ
ไม่ฮะอันนั้นอันนั้นมันมีคนจับครับ
ก็ได้บอกว่า
อันนี้คือไม้ไผ่ที่มันวางอยู่บนนี้ครับใครไม่รู้เอามาวางอยู่ข้างล่างคุณใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
นี่เหรอ ครับเดี๋ยวเจอกันตอนที่เรามีเหตุการณ์ครับ เหตุการณ์ตึงๆเครียด
โอเค